สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ คอกวัว ของเพื่อนนะครับผม มาเยี่ยมเพื่อนนะครับ ไม่ได้มานานครับผมก็เลยมาดูวัวเพื่อนนะครับ แวะมาอัปเดตหญ้าจะส่งลูกค้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็เลย เข้ามาดูวัวเพื่อนด้วยครับ โอเคครับผม ไปเบิ่งกันเลย อืมบรามันนะครับตัวนี้ ซีวายลูกกระทบนะครับตัวใหญ่มากนะครับ สวยสวยสวย อืม ตัวนี้ใหญ่แห้ง <laughs> ยังไงเลย ซี วาย จะปีกับครึ่งจุ่มนี้ สองปีครึ่งบ่ ปาด สองปีครึ่ง ถุงเงินกับไอ้หัวใหญ่ หัวสองปี ครึ่ง ตัวใหญ่แห้งไหม โอ้ บ่แม่นร้อยหกสิบกว่าบ่ความสูงนี่ไหม โมอยู่แล้วเนี่ย ปาด เออ สูงแห้งไหม เออตัวนี้ก็ ว่าแม่ นี่ครับว่าแม่ครับว่าแม่ ขอกสองตัวนี้ก็ ลูกซีวาย ของคนนี้ ลูกซีวายนะครับเนี่ยเบิ่งสี เบิ่งสี งามไหม อืม อืม นี่ครับ น้องคนนี้นะครับ น่ารักแฮะ <laughs> ตึงตะหักตึงหูแต่คนนี้นี่ละ ไม่เป็นผู้อื่นหรอกนะเห็นปะ โอ้ยลูกสาว น่ารักครับน้องคนนี้นะครับตัวนี้ ลูกซีวายนะครับ คนนี้ยักยักยักเดือนอะไรคนนี้ไหม ฮะ บอกจะว่าปีเหรอ เออ เออ ปุ๊บ <laughs> อายุเป็นปีตอนนี้น้องคนนี้นะครับนะครับ <laughs> โอเคครับไปดูต่อไป ปาบ คอกต่อไป ตัวนี้ก็งามเลยสีมัน ตัวนี้ขายแล้วป่ะ ขายเรียบร้อยตัวนี้ งามหายเลย <laughs> สี ช็อกโกแลตเลย ตัวนั้นนึกออกกลมๆเลยตัวนี้ที่ออกแดงเลยไหมเป็นช็อกโกแลตไปเลยไหมเป็นมะขาม งามดีตัวนี้ นี่ล่ะ โอ้ย ตัวนี้ยังอยู่น้ำแม่อยู่บ่คือจังไงบ่โทษเลยไหม โอ้ สมแยกคอกันอยู่น้ำแม่ให้เก่าอยู่ไงจนสูงกว่าแม่แล้วไหม เนี่ย ยืนก็ ใบเงิน <laughs> ใหญ่จนสูงสูงสำกว่าแม่ตัวนั้น นั่งอยู่น้ำแม่อยู่โอ้ยวายเนาะใหญ่ไปอยู่สมควรออกคอกันแล้ว น้องใบเงินครับ ยังกับเสือหน่อย เสือหน่อยก็ไปหาแม่แล้วเว้ย โอ้ ครับ หัวหน่อยที่เคยลงก่อนนะครับ เสือหน่อยครับ <laughs> เสือหน่อย <laughs> อยากเลยวะ นี่บอกได้เอามาใหม่ป่ะเนี่ย โอ้ตัวนี้มาใหม่ งามตลกหูไหม งามอยู่ มักหูมัน คือทองไงตัวเมียบ่ บ่ทองเลยบ่ ฮะกะว่าคือทองไงจ้ะ ที่แทงว่ามานะ ทองแล้วนะครับสองตัวนะเอามาใหม่อยู่จ้ะ ทองแล้วจ้ะ มาดีจ้ะ นี่ครับวัวใหม่นะสองตัวนี้เอาเข้าใหม่นะครับ ตัวเมียทองทั้งสองเลยนะ กินเพื่องครับ มาม่า งามเบิ่งอีกรอบนะครับ ครบทุกข้อเลยนะครับ เอ้ย วะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มาเยี่ยมไอ ของงัวมูครับมาเมียงหลายลงมาอัปเดตยากก็เลย เลย ขี่เลยมานิดหน่อยมาดูวัวเพื่อนครับผม สวยงามนะครับผม ในชอบดูนี่ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวพลาดคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย